ซึ่งในช่วงนี้อย่างที่หลายๆคนประสบพบเจอนั่นก็คืออากาศร้อน
ร้อนมากค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาประมาณช่วงเที่ยงคืนเนี่ยค่ะก็จะมีลมแรงมากดิฉันเนี่ยตื่นมาช่วงนั้นพอดีแล้วดิฉันก็ลุ้นว่าจะให้มีฝนตก
อืม อืม มีไหมคะ
ผิดหวังค่ะไม่ตกก็จะมีลมอย่างเดียวนะคะซึ่งในขณะนี้เองค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเขาก็ได้ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบในช่วงวันที่
<chuckles> ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะประเทศไทยตอนบนค่ะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางแห่งค่ะรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ทำให้มีแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนค่ะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดประกอบกับในช่วงของวันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ
ก็เป็นช่วงสัปดาห์นี้แหละนะคะ พี่น้องประชาชนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ ก็ขอให้ประชาชนค่ะ บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ มีข้อจำกัดในการระบายน้ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นได้ เนื่องจากการระบายน้ำเนี่ยอาจจะทำได้ไม่สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่ควรอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งด้วยนะ หรือว่าใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็ควรจะเสริมความแข็งแรงให้กับผลไม้ที่มีการเตรียมนะคะ ป้องกันก่อให้เกิดความเสียหาย เพราะว่าช่วงนี้เองอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นช่วงที่ผลผลิตผลไม้ต่างๆเนี่ยกำลังออกอยู่ด้วยนะคะ จะได้เก็บอยู่แล้วเชียว
ค่ะ
ถ้าพายุฤดูร้อนเข้ามาเนี่ยบางครั้งก็คือหลุดล่วงไปอาจจะเกิดช้ำต่างๆ
อืม
ราคาก็จะตกไปด้วยนะคะ แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆเนี่ยคือเราก็ต้องดูในพื้นที่ของเราให้ดี
ค่ะ
สัตว์เลี้ยง อันนี้สำคัญด้วยเหมือนกันนะ
อืม ใช่ค่ะ
ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ด้วยนะคะ
เรื่อง